เขากลัวคุณเหรอ อันนี้ขนาดมาประเทศกัมพูชายังทำท่าซ่าแบบนี้ สมมติว่าไปประเทศไทยไม่รู้จะขนาดไหน แต่บางคนนะเขาก็เก็บอาการบ้าง เราสันดานเหี้ย แต่ว่าเราต้องเก็บอาการบ้างก็ได้ เราสันดานดูถูกคนเราเก็บอาการบ้างก็ได้ ไม่ต้องออกหน้าขนาดนี้ คนทั่วโลกเขาจะเห็น เขาจะรู้สันดานคุณไง
เขมรสอนคนไทย <laughs> ขออนุญาตหัวเราะเนี่ยท่านพี่น้องเอ้ย อินฟลูเอนเซอร์เขมร สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยก็ประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง คลิปนี้ไม่นำเสนอไม่ได้นะ เพราะว่าเขมรเนี่ย ไม่รู้ชาติพันธุ์ตัวเองนะ ทำเป็นออกมาปากดี สั่งสอนคนไทย สั่งสอนคุณบุ๋มปนัดดา คุณบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี ไปประชุม แล้วก็มีการถ่ายคลิปลงโซเชียลนั่นนี่นะครับ ทีนี้คือเขมรเนี่ย อีอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ยก็โอ้โห ออกมาสอนเขา ไม่รู้ชาติพันธุ์ตัวเองว่าต่ำ เคยเป็นทาสสยามยังไม่รู้ตัวอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนะครับทุกท่าน ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
เขากลัวคุณเหรอ อันนี้ขนาดมาประเทศกัมพูชายังทำท่าซ่าแบบนี้ สมมติว่าไปประเทศไทยไม่รู้จะขนาดไหน แต่บางคนนะเขาก็เก็บอาการบ้าง เราสันดานเหี้ย แต่ว่าเราต้องเก็บอาการบ้างก็ได้ เราสันดานดูถูกคนเราเก็บอาการบ้างก็ได้ ไม่ต้องออกหน้าขนาดนี้ คนทั่วโลกเขาจะเห็น เขาจะรู้สันดานคุณไง คนเขาจะรู้สันดานคนไทยส่วนมากไง ดิฉันไม่ได้เหมา เพราะว่าดิฉันก็เคยเจอคนไทยที่นิสัยดี โรงงานที่ดิฉันค้าขายด้วยเขาก็นิสัยดี มีความเคารพซึ่งกันและกัน ค้าขายกันไปด้วยความถูกต้อง แต่ว่าเจอส่วนมากนี่ไม่ใช่ คนทุกคนไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนมาก คนนิสัยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าคนไทย ดิฉันเรียกว่าเสียม คนไทยเขานิสัยดี แต่คนเสียมนี่นิสัยไม่ดี เสียมเป็นอะไร ก็รู้แล้ว ไม่ต้องอธิบาย คุณแบ่งแยก บอกว่าเราด้อย เราก็สามารถดูถูกคนได้เหมือนกันนะคะ แต่ทำกับคนอื่นได้ แต่ตัวเองอย่ายอมรับไม่ได้เวลาคนอื่นว่า เวลาว่าเขาได้ แต่ว่าเวลาเขาว่ากลับรับไม่ได้ รับไม่ได้ กูรับไม่ได้ อีเขมรวิว่ากูนี่นั่น
นี่แหละครับทุกท่าน นี่แหละเขาเรียกว่าเขมรไม่รู้ชาติพันธุ์ตัวเองนะ ไปสอนคนอื่น ทั้งๆ ที่ประเทศตัวเองยังขอทานอยู่เลย คุณภาพชีวิตการเป็นอยู่นะครับ เอาอะไรไปเปรียบเทียบกับเขา ขึ้นชื่อว่ายี่ห้อเขมรนะครับ ต่อให้หน้าตาดีสวยแค่ไหน หล่อแค่ไหน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกครับ เอาภาษาตัวเองให้มันสื่อสารกับคนในอาเซียนให้มันได้ก่อนเถอะ ภาษาเขมรเนี่ยเอาไปพูดก่อน ไม่ต้องมาพูดภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องมาสั่งสอนคนไทยครับ ถ้าประเทศเนี่ยคือยังห่างจากประเทศไทยประมาณ 30 ปี 50 ปีนะครับ ไม่ต้องไปสอนคนไทยเขาครับ หาเหลือเกินนะครับ หาเขมรหน้าตาดีๆหน่อย ขาวๆหน่อย ดัดฟงดัดฟันนะครับ ทำเป็นออกมานั่งพูดนะครับ แค่เขาได้ยินภาษามึงเขาก็รู้แล้วว่ามันกันดารนะ กันดาร อย่าไปสอนคนอื่นเขา กูอายแทนนะ มันเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนเขมรไปสอนมาเลเซียอย่างเงี้ยนะ เหมือนเขมรไปสอนอินโดนีเซีย สิงคโปร์อย่างเงี้ย ประเทศมึงล้าหลังขนาดนั้น ผู้นำมึงก็หน้าตาขี้เหร่ขนาดนั้น กันดารขนาดนั้น มึงก็ยังกล้าไปสอนคนอื่นเขา มึงได้ครึ่งหนึ่งเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก่อนที่จะพูดอะไรแสดงความคิดเห็นน่ะ ไม่ดูเลยนะ ไม่ดูประวัติศาสตร์ ไม่เรียนรู้นะ กูว่าเขมรนี่ยังมีเขมรหลายๆคนนะ ต้องเพิ่มชั่วโมงเรียน กูว่าพวกนี้น่าจะเรียนวันละ 3 ชั่วโมง ไอ้บอยก็อีกตัวหนึ่ง ไอ้บอยนั่นก็ตัวดีเลยล่ะ แสบไอ้เนี้ยนะ บางทีก็เหมือน มันไม่ใช่คอนเทนต์หรอก ไอ้นี่บางทีมันก็โง่จริงๆ มันรู้หรือไม่รู้ผมไม่รู้แหละ แต่ที่มันแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับประเทศไทยผ่านโซเชียลเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มัน บ้านเกิดมันอยู่ไหนวะ มันเกิดในกรุงพนมเปญหรือเปล่าวะ หรือว่ามันห่างไกลออกไปจากกรุงพนมเปญนะครับ เกิดที่จังหวัดกันดาร ตำบลกันดาร อำเภอกันดาร หรือยังไงไม่รู้อะ แต่การแสดงความคิดเห็นมันโหคนละเรื่องเลยนะ มันก็ออกมานั่งพูดเหมือนกันกับอีนี้แหละนะครับ บรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์เขมรหลายๆคนเขารวมตัวกันนะ เหมือนถ้าไปมองอีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับผม มันเหมือนเกาะกระแสดาราคนไทยนะครับ หรือเกาะกระแสบรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์คนไทย นักการเมืองไทย เหมือนมันหาแสงกับเขาอะ ถ้ามันพูดแต่ภาษามันในประเทศมัน มันก็กลัวว่าจะมีคนเข้าไม่ถึง ทุกวันนี้นะครับ ดูพวกเขมรอินฟลูทั้งหลายเนี่ย ยอดวิวที่ขึ้นนะตามเพจ TikTok Facebook ใดๆก็แล้วแต่มีแต่คนไทยนะ เข้าไปดูเข้าไปถล่มเข้าทางมันอีกนะ เขมรมันก็หากินเกาะเหมือนเห็บหมานี่แหละนะครับ เกาะกินกับคนไทยไปเรื่อยนะครับ แต่ความเป็นจริงอ่ะมันรู้ ไอ้พวกนี้มันรู้ ไปถ่ายอะไรนะ ไปถ่ายลานจอดรถบ้าง ไปถ่ายห้างบ้าง ไปถ่ายตึกสูงๆบ้าง เพื่อที่จะเอามาอวด เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้คนไทยเขาเห็น ประเทศไทยล่ะ ตึกไม่รู้กี่ชั้น นะครับ ไม่ต้องมาดูที่กรุงเทพ ไปดูที่ขอนแก่นน่ะ ไปดูที่หาดใหญ่สงขลานู่นนะครับ ไปดูที่พัทยาภูเก็ตนู่น แค่ชลบุรีนี่นะ กูบอกนะ กรุงพนมเปญเทียบไม่ติดเลย ชลบุรีเนี่ย ชลบุรี พัทยา หาดใหญ่ พวกนี้ โคราช พวกนี้ กรุงพนมเปญนะครับ โดยเฉลี่ยความเจริญเท่ากับประเทศไทย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบใส่กรุงเทพ ไม่ต้องไปหา AI ไม่ต้องไปเสือกสาระแนเอามาเปรียบเทียบ มันต้องย้อนดูว่าเชื้อชาติพันธุ์ตัวเองเนี่ยเป็นได้แต่ขี้ข้าทาสของสยามเท่านั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าจะไปเปรียบเทียบไปทำไมนะ คือต่อให้มีเงินมีรถกี่คันนะครับ มีทองเป็นสิบสิบกิโลนะครับ เขมรมันก็คือเขมรนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะ ผมพูดจริงๆนะ เขมรก็คือเขมร ไปยืนอยู่ตรงแยกไฟแดงไกลๆ เขาเห็นแต่เงา เขาก็รู้ว่าเขมร อย่าเพิ่งพูดออกมาเป็นภาษานะ กูนี่รีบปิดหูเลยนะ กูฟังแล้วก็มันรู้สึกเหมือนนกแก้วยังไงก็ไม่รู้อะนะครับ ให้กูฟังภาษาเขมรกูยอมเลย ดีแล้ว มึงหัดพูดภาษาไทยอะดีแล้ว มึงจะได้เจริญมากขึ้น มึงจะรู้จักวิธีเข้าถึงสื่อยังไงนะครับ ถ้ามึงฟังไอ้ฮุนเซนล้างสมองอะมึงจบเลย มึงไม่สามารถนี่ มึงใช้ภาษาไทยอะมันดีแล้ว มึงอย่าใช้ภาษาเขมรนะ มึงใช้อย่างนี้ตลอดไป เพราะมึงรู้ว่าภาษาเขมรไม่มีใครฟังไงนะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลัง อันนี้ก็เป็นเวลาบ้านผมเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น เมืองไทยก็ประมาณ 6 โมงเช้า ไม่ต่างกันมากนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังเลิกงานครับ สบายดี สวัสดีครับ